ยังว่าความหวังดี
มันไม่โดนไปส่งบ้านแต่ก็วันมาหายายก็กลับอ่ะ
เออความหวังดี ซื้อของให้เมียกินนะ <laughs> แต่ละอย่างแต่ละอย่าง <laughs> เฮ้ยผักสมัยก่อนแม่เอ้ยเพราะว่าก็เหตุงานเพิ่นมักซอบแม่นบ่ล่ะซื้อถั่วก็ยังแกมาให้ใหม่ๆนะ
แม่ดูแม่ดูยายไปเอาอะไรมา
อ้าว เฮาก็ไปสอน
ดูดูดู
เฮาก็ไปสอนนะ
อะ
อ่านนะ
ขอยายยัง
อ่านนะ
ขอยายยัง
อ่านนะ อ่านนะ
เมื่อห้องนี้วิ่งไปหายาย
อ่านนะได้อะไรมาเนี่ยหืม ได้อะไรมาเนี่ย พี่ยาดาไปเอาไอติม
ไปซอกเอาที่น่ะ
โอ้ยตู้เย็น
เออไปซอกเอาเอง
ยาดานะแม่มันให้น้องหน่อย มีครบทุกอย่างอะซื้อมาไว้ให้หลานนะ
ไปซอกเอา กายนะไปซอกเอาเองที่น่ะ
แม่มันกับเย่มันซอกให้ ไปดูเด้อดูเด้อแย่งไอติมเพิ่นเพิ่นอีเครียดอะ มีทุกอย่างมื้อหั่นไปเดินช็อปกับยาไอโอป้าโอป้าบอกว่ากลับบ้านไปกินไอติมที่บ้านบ่อ้าวนะก็ต้องซื้อบอกกัน อยากกินด้วย มันจะหนีอะไรเงี้ย อืม <laughs> โอ้ปุ๊บ อืม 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 เนี่ยมันบิดถึงเสียบิดแล้วค่อยก็ต้องเก่งเอวเอามันนะ เวลาอยู่กับหลานโดนๆมื้อแรงมาค่อยน่วม
ตัว ตัว ตัวสองตัวก็มันก็บิดตัวดิ
อืม น่วมทุกทีนะหลานมาอยู่นำมันจะยกขึ้นยกลงมันบิดเนี่ยเลยอุ้มมันนะ
โอ้โอ้โอ้ดูจังอ่ะโอ้
เบิดละ
โอ้ยเปิดขา
มันเลียแล้วเขาก็กินบ่ได้เนาะ
เปิดขาเปิดขา
อร่อยครับหวานเปรี้ยวเดี๋ยวอันเนี้ยบ่หวานหลายเปรี้ยวมัน ซื้อมาเตรียมให้ลูกให้หลาน ว่า ทีหลังบ่ต้องกินมาซื้อให้กินอีกว่าก่อจมนะ
เออ มิวมันมาพุ่นแล้วมันก็สิบ่กลับรถติมันอีไปได้อีกมันบอกว่าอีไป นครสวรรค์ก่อนบอกใหญ่
โอ้ยก็ไปทั่วออกมาเนี่ย นะให้ทวดกินด้วยทวด
อยู่นครสวรรค์อาทิตย์หนึ่งอยู่เขาค้ออาทิตย์หนึ่ง
4 อาทิตย์อยู่ไปอยู่ไหนบ้าง ลูกคนรวยเขาสิเลาะทั้งกรุงเทพ
อาทิตย์แรกอาทิตย์แรกค่ะ
ทั้งเมืองไทยเลย
อาทิตย์แรกบางแสน
โอ้โหอาทิตย์แรกบางแสน
ที่สองนครสวรรค์ที่สามเขาค้อที่สี่พัทยา
แล้วก็ตีกลับเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
<laughs> อาทิตย์ที่สุดท้ายก็อยู่แถวๆนั้นแหละร้อนๆนั่นแหละ
โอ้ยคนรวย
ลูกแท็กซี่ไง
ลูกเศรษฐี ลูกค่อยเอ่ยเศรษฐีนะ
ไปเที่ยวไหมยาย ไปเที่ยวซื้อหมาก
ไป
<laughs> ไปเที่ยววัด
ไปไปไปเที่ยวว่า